สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องที่คุณตำรวจ พอได้ยินได้ฟังมาปั๊บโอ้โหกังวลเลยว่าแต่กังวลเรื่องอะไรตามมาที่จังหวัดระยองค่ะ ไปกันที่บริเวณท่าเทียบเรือและศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลตำบลบ้านเพอำเภอเมืองค่ะพลตำรวจโทนิทัศน์ลิ้มสิริพันธ์ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะ ท่านก็เดินทางมาตรวจเยี่ยม สร้างขวัญและกำลังใจมอบหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์เอาไว้ใช้กันนะคะแล้วก็มีการทักทายพูดคุยกันด้วยค่ะ แต่ดูงานนี้ท่านจะเป็นห่วงบรรดาพี่ๆตำรวจหลายคนเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะโอ้โหท่านที่มีรูปร่างอวบไปนิดค่ะ
เป็นรุ่นใหญ่เลยเนี่ยนะ อย่างนี้ใหญ่ๆมากนะ โอ้โหนี่ใช้ได้เลยรถยังไงเนี่ย รถเหมือนกันนะเนี่ยต้องรถ
ขาย40 กว่าโลแล้ว
โอ้ดีดี
ก็เลยฝากคำแนะนำลดหน่อย
รถไหวว่าเนี่ย ไหวครับนะไหวครับทำยังไง ปั่นจักรยานครับ ปั่นเลยเช้าเดินเร็วเย็นปั่นจักรยานไปรถนิดนึงครับนะ อ้วนไปหน่อย
คุณจ๋าคะมาเข้าคอร์สออกกำลังกายกับสอนสวรรค์มาวิ่งด้วยกันทุกวันรับรองน้ำหนักลดฮวบแน่นอนนะคะ และสเก็ตข่าวส่งท้ายค่ะ มาลุ้นการฉีดวัคซีนกันที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ไปกันที่วัดบางเกลืออำเภอบางปะกงค่ะ เป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง แล้วก็ผู้สูงอายุก็มารอกันโอ้โหเยอะเลยนะคะ ก็เพราะว่างานนี้ไม่ได้มีการรอฉีดวัคซีนอย่างเดียวค่ะ มีการลุ้นรางวัลให้กับผู้ที่มาฉีดในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีท่านนี้ค่ะ คุณสุรชัยยุติธรรมนนท์ท่านเป็นนายอำเภอท่านมาจับรางวัล แล้วก็ควบอีกหน้าที่เป็นพิธีกรเองด้วยค่ะ
ท่านแรกนะครับเป็นผู้ชาย ผู้หญิงก้มหน้าก้มตาตลอดเลยครับ นี่เลขสามหลักนะครับเลขสามหลักวันตอนนี้เลข419 919เหลือที่1,000ขึ้นไม่ใช่ของท่านนะครับ ท่านผู้นี้ เป็นสุภาพสตรีครับเข้าใจว่ามีครอบครัวแล้วเพราะว่าใช้สรรพนามนำหน้านามว่านาง ไม่อยู่
นู่น
อยู่นู่นอยู่นู่น รับน้ำเอาไปต้มกา รับน้ำเอาไปต้มกา
โอ้โหท่านคะหยอดมุกสร้างเสียงหัวเราะกันโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะมุกของท่านแต่ละมุกเนี่ย
นาฬิกามา นาฬิกามา นาฬิกามา
แหมมาที่นี่ได้รับโชค3ชั้นนะคะ ได้รับวัคซีน ได้รับรางวัล แล้วก็ได้ดูเดี่ยวไมโครโฟนด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีคลิปสนุกคลิปฮานะคะ ส่งมาให้เราได้ที่แฟนเพจสะเก็ดข่าว Official นะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ